จังหวัดสงขลาได้มีการจัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกำแพงเมืองจังหวัดสงขลาครับและพระเจดีย์บนเขาตังกวนในวาระ บูรณะฟื้นฟูสภาพทั้งนี้เพื่อเสริมความมั่นคงแล้วก็พัฒนาโบราณสถานให้คงเอกลักษณ์เดิมไว้ไปติดตามเลยครับ รายละเอียดของเรื่องนี้นายเจษฎาจิตรัตน์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกำแพงเมืองจังหวัดสงขลาและพระเจดีย์บนเขาตังกวนในวาระบูรณะฟื้นฟูสภาพโดยกรมศิลปากรเพื่ออนุรักษ์โบราณสถานให้คงอยู่และมีความมั่นคงแข็งแรงพร้อมพัฒนาโบราณสถานแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของชาติรวมถึงเป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษาและเสริมสร้างให้ประชาชนเห็นคุณค่าความสำคัญของโบราณสถานที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ โดยมีนายพงษ์ทันสำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาผู้แทนจากเทศบาลนครสงขลาประชาชนในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณบริเวณกำแพงเมืองสงขลาถนนนครนอกอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งสำหรับการปรับปรุงบูรณะฟื้นฟูสภาพกำแพงเมืองจังหวัดสงขลานั้นก็เป็นการเสริมความมั่นคงของกำแพงเมืองตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ โดยสภาพปัจจุบันก็ได้มีการทำค้ำยันตามที่เห็นนะครับแล้วก็ปรับสภาพพื้นที่บางส่วนเอาไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการบูรณะให้แล้วเสร็จนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งดำเนินการบูรณะกำแพงเมืองตามหลักวิชาการด้วยเพื่อสงวนรักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชาติและเพิ่มศักยภาพของโบราณสถานที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรองรับการนำเสนอเมืองสงขลาสู่การขึ้นทะเบียนมรดกโลกในอนาคตนั่นเองครับ ในส่วนของพระเจดีย์บนเขาตังกวนนั้นก็เป็นการปรับปรุงบูรณะเจดีย์จำนวน1องค์ครับเนื่องจากพระเจดีย์นั้นตั้งอยู่บนยอดเขาและอยู่ใกล้กับทะเลทำให้เกิดความชื้นสะสมและได้รับผลกระทบจากไอทะเลที่มีการกัดกร่อนวัสดุฉาบผิวองค์เจดีย์ทำให้ผิวปูนนั้นเสื่อมสภาพและขาดความมั่นคงแข็งแรงในการยึดเกาะของงานปิดทองจนเกิดอาการลอกร่อนและผุพองซึ่งสภาพความชำรุดเหล่านี้ก็ทำให้องค์พระเจดีย์ได้รับความเสียหายและลดทอนความสวยงามลงดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการบูรณะซ่อมแซมองค์พระเจดีย์เพื่อให้มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติแห่งนี้ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปนั่นเองนะครับฟังแล้วก็มีความสุขนะครับเป็นข่าวที่น่ายินดีทีเดียวที่ ต่อไปนะครับทางกำแพงเมืองสงขลาก็จะมีการบูรณะรวมถึงพระเจดีย์ด้วยนะครับก็จะได้นะครับเป็นมิ่งขวัญสิริมงคลตลอดจนสามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้โดยที่ไม่ต้องนะครับ หวาดกลัวนะครับในเรื่องต่างๆนั่นเองนะครับอาจจะมีการผุพังทลายลงมาดังนั้น ตรงนี้ถ้าหากว่าบูรณะไม่ดีนี่อาจจะผิดตามหลักวิชาการนะครับประการหนึ่งแล้วและอีกอย่างหนึ่งอาจจะทำลายหลักฐานทางประวัติศาสตร์ดังนั้นถ้าได้มีการดำเนินการอย่างเป็นกิจจลักษณะโดยกรมศิลปากรเช่นนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีแล้วก็จะได้สนับสนุนให้สงขลาของเรานั้นเป็นมรดกโลกซึ่งกำลังดำเนินการอยู่อย่างเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกันอย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ